ทำไมมันเยอะอย่างนี้วะ โอ้ยตายกูตายโอ้ย
Enemy.
ห้อยตีนออกเอวกูอยู่บาดิ โอ้โหมึงเล่นลูกซองนี่หว่ากูไปแล้วกูไปแล้ว
Enemy down.
โดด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  นี่มึงเล่นลูกซองนี่หว่าโอ้โห ตายแล้วกูตายแล้วตายแล้ววิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย โอ้โห
Enemy. Enemy down.
โอ้โหไม่รอด จริงๆจริงๆมันสู้ได้นะแต่ว่ามันมีสองตัวไง เอามาดิโอ้โหขาชาด โอ้ย ปืนมึงก็มีมึงเอาขา โอ้ ไอสัตว์เอ้ยปืนมึงก็มีแม่งเสือกเอาขาอ้าวระเบิด ระเบิดอะไร กำระเบิดไปแล้ว โอ้ นี่กูเล่นเกมกับใครวะเนี่ยนี่กูเล่นเกมกับคนหรืออะไรวะเนี่ย เอาคาชาร์จ มึงเทพหรือเปล่าวะเนี่ย นี่กูเล่นเกมกับเทพเหรออ้าวรถมาทีนี้รอยตีนเต็มเลย ไอ้นี่ลูกซองไม่มีเลือดด้วยเฮ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ไม่โดนไม่โดน <laughs> โอ้ยฆ่าเพื่อนตัวเอง แม่งเทพจริงๆว่ะ เอายิงยิงยิงดิยิงดิ เรียกไปแล้ว M4 ก็มีแม่งเฉือกไปใช้ขาใช่กันถ้างั้น เอาวิ่งแล้ววิ่งแล้ว ทำอะไร บวกเลือดอยู่บวกเลือดอยู่บวกเลือดอยู่ มาแล้วมาแล้ว M4 ในมือ M4 ในมือว่าไงว่าไง M4 ในมือ เฮ้ยเอาผิดช่องผิดช่องผิดช่อง
Enemy down.
เฮ้ยเหลือบอทเหลือบอทตัวนึง บอทตัวนึงโอ้ยใช้ขาอีกแล้ว โอ้ย
Enemy down.
นี่กูเล่นเกมกับเทพหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห นี่มึงเทพคานี่หว่า